โยจักขุมาโมหมลาปกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสปาสาวินิโมจยันโตมาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทรัสธาริสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาภูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ